เหรอ ใส่ครีมชีสหน่อยนะเดี๋ยวเติมใส่ครีมชีส
โอ้โห
เป็นน้ำน้ำสีไหม เราก็จะมาคนนะคะนี่คือน้ำนี่คือน้ำเวทมนต์นะคะพี่พี่
โอ้โห
กระเด็น ไม่มีไม่มีใครจะเอาถ้วยน้องนางเงือกเลย
นี่แหละ
น่ารักนะคะ ใส่นี้ หมูครีมชีสรสรสโคลาพี่พี่ครีมชีสรสโคลา
มากินดูนะมันมีโอ้โห
เหม็นมาก
นมไหมอ่ะมันหมดแล้ว โอ้โห
ให้พี่เลิกกินเลยนะ บอยมาค่ะ
มีน้ำอะไรบ้างขายน้ำอะไรบ้าง
เออ มีน้ำโอ้ยมามึง โอ้ยกินเร็วเกินก็จะมี รส มีน้ำ น้ำดอกมะลิค่ะ สดสดจากต้นและอันนี้ก็จะเป็นน้ำองุ่นค่ะองุ่นเคียวโฮสีม่วงอันนี้ก็จะเป็นน้ำอัญชันค่ะมันเป็นน้ำเต้า
ระวัง
เออ
นมมันมิ้ว
เออหนูวิตามินค่ะและอันนี้ก็เป็นโค้กนะคะ อันนี้เป็น โคลาผสมวิตามินค่ะ นี่ค่ะแล้วเรามีน้ำอันนี้นะคะถ้าอยากกินเข้ามาได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้ำ